ใส่แว่นก่อนเดี๋ยวไม่เห็นก้าง ก้างเยอะก้างปลาทูก็เยอะ วันนี้กินอาหารทะเล กับทอดไข่ดาว อ้าวอ้ามอ้ามลูก เช็ดปากหน่อยลูกเออเช็ดปากหน่อยเช็ดปากหน่อย เคี้ยวเคี้ยวนานๆก่อนเคี้ยวหนูจะเพิ่งกลืนหนูค่อยๆเคี้ยวเคี้ยวบึ้มเคี้ยวแบบนี้หนูหนูเค้กแบบนี้ลูกแบบนี้นึง นี่นี่นี่มองยายนี่นี่นึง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 เคี้ยวนานๆเออเออเออเก็บเข้าปากหน่อยโอ้เสร็จแล้วหายไปไหนละ โอ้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  โอ้ เอาไม่เอาไม่เอาไม่เล่น อันนี้นะเอาออกมาเลยไม่เล่นไม่เล่นกินข้าวห้ามเล่น กินข้าวไม่เล่นกินข้าวไม่เล่นอ่ะเอากินปลาทูกินปลาทูกินปลาทู กินปลาทูปลาทูอยู่ทะเลปลาทูอยู่ทะเล อ่ะอ่ะลูกก่อนอ่ะ อ่ะอ่ะปลาทูอยู่ทะเล ครับครับ โอ้เอากินก่อนอุ้ยหนูเอ้ย ตายละตายละ อืมโอ้หนูอยากหยิบกินโอ้ยเอาเอาเอา อืมเนาะ เอาเข้าปากเลยลูกเข้าปากเลยเอาเข้าปากเลยเอาเข้าปากเลย เอาเอาเข้าปากเลยเร็วเร็วเร็วเข้าปากเลย อืม นี่ให้กินเองแล้วยายไปทำงานบ้านด้วยนี่นะ ทำกับข้าวนะนี่นะ โอ้หนูอยากกินไข่ดาวอ้าอ้าปากลูกเอาโอ้คนเก่งอยากกินไข่ดาว อยากกินไข่ดาวเอาใส่ปากเลยใส่ปากเลย อืมอืมอ้าวเก่งจังเลยเก่งจังเลย อย่าทิ้งปะทุทีบเด้อบ่ได้ปูสาดเด้อ หมดขึ้นจื้อห่ำเด้อ เอา ไม่ทิ้งลูกไม่ทิ้งไม่ทิ้งใส่ปากเลยเอาใส่ปากเอาใส่ปากมามามาคุณยายป้อนมา อ้าปากเอา เว้ยกำมาเวน กำมาเวนจะดีห้ามทิ้ง เฮ้ยหมามาแล้วจะกัดหำคนละคนไม่กินข้าวนี่คนทิ้งสิ่งของนี่ คนทิ้งอาหารนี่มามามากัดน้องเค้กเลย กัดก้นน้องเค้กเลยนี่อืม นี่ไข่แดง เอาเอากินไข่แดงด้วยลูก เอา ไข่แดงอร่อยมากเลยค่ะ เอาใส่ข้าวด้วยเออคนเก่งคนเก่งใส่ข้าวด้วยลูกใส่ข้าวด้วยเออโอ้โอ้โอ้ ไข่แดงเอาเก็บกินให้มันหมด หนูชอบเก็บกินเอาเนื้อปลาทูด้วยลูกเนื้อปลาทูด้วยอ่ะ เนื้อปลาทูด้วย หนูชอบกินเอง ใส่ปลาทูเข้าไปเลยลูกเข้าไปเลยใส่ปากโอ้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  ใส่ปากเลยใส่ปากเลยใส่ปากเลย โอ้ปลาทูนี่บกินนะบ้านนี้อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณยายเก็บปลาทูออกก่อนคุณยายเก็บปลาทูออกให้ก่อน อืมอืมเอากินแต่อันนั้น กินแต่ไข่ ใส่ข้าวด้วยค่ะนี่ใส่ข้าวด้วยลูกใส่ข้าวด้วยนิดนึงเอาคำไม่ใหญ่ให้คำเล็กๆหนูกินข้าวด้วยลูก แล้วโตเร็วๆนะ เดี๋ยวนี้ยังโตไม่พออุ้มก็ปวดแขนปวดบ่าละ โตกว่านี้ไม่ต้องอุ้มแล้วทีนี้ลากไปเลย